สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาพบกับที่ดินผืนหนึ่งขนาด ยี่สิบสอง ไร่ นะครับ บนตำบล วังทองอำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกครับ ผืนดินผืนนี้นะครับ หน้ากว้างของมันเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ลึก หนึ่งพัน เมตรครับ เดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปพบกับบริเวณ พื้นที่สวนพื้นที่นี้ครับ ซึ่งเป็นพื้นที่สวน ผสมผสาน นั่นหมายความว่า พื้นที่เนี่ยมันก็จะมีทั้งนาทั้ง ผลไม้หลากชนิดนะครับ รวมอยู่ในพื้นที่เดียวกัน เดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมไปรับชมได้เลยครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น จุดบริเวณตรงกลางของที่ดิน ทั้งผืนของที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับ จะเป็น สวนผลไม้แบบผสม ซึ่งสวนผลไม้แบบผสมเนี่ย ก็จะมีผลไม้หลากชนิด เช่น มะม่วงนะครับ กล้วย ลำไย ส้มโอ ที่ปะปนรวมๆกันอยู่ณที่ตรงนี้ นะครับ สำหรับบริเวณที่ดินตรงนี้ขนาด ยี่สิบสอง ไร่นะครับ เหมาะสำหรับการ พักผ่อนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ด้วยสภาวะโควิดตอนนี้ด้วยนะครับ การที่จะทำโคกหนองนา แล้วก็ทำงานเป็น work from home ตรงนี้ถือว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะสมอย่างยิ่งเลย นะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก หก สาม สอง ครับ